สวัสดีค่ะ YMG Vlog นะคะ วันนี้มีโอกาสมา นำบรรยากาศ <laughs> รอแป๊บ รอแป๊บ บรรยากาศนะคะ ตรงนี้จะเป็นย่านเมืองของ เขาเรียกว่าย่านเมืองเก่าของ โคโลนนะคะ ทุกคน อันนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่ดูทุกคน แล้วก็ด้านหลังที่เห็นตรงโน้นก็จะเป็นมหาวิหารโดมค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาเดินดูนะคะ พอดีว่างเราก็จะมาเดินดูหาอะไรกินกันนะคะทุกคน ก็เลย ลองไลฟ์สดแนวตั้งดูนะคะ แต่ว่าก็คือเคยลองไลฟ์แล้วค่ะทุกคนก็ อันนี้ครั้งที่3นะคะ ที่ไลฟ์สดแนวตั้ง ก็ เป็นอะไรที่โอเคอยู่นะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกคน ตอนนี้ต้องเร่งทำเวลาแล้วเพิ่มชั่วโมง เพราะว่าอะไรรู้ไหม โดนหักเวลาไปค่ะทุกคน นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมา เข้ามาชมได้นะคะทุกคน มีบรรยากาศให้ดูค่ะ ค่ะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ อะไร เซิร์ชดูไหมล่ะ
ดูดิ
หรือว่าลงไปตรงนู้นนะ ตรงริมลายอะ
ไม่หนูว่าเหมือนหนูเดินผ่านล็อกนี้หรือล็อกนั้นไม่รู้ที่มันมี
เนี่ย มันเป็นอะไรอะตรงนั้นนะ
ก็มีร้านขายแล้วก็ลงไปตรง
นั่นน่ะต้องเดินลงไปริมลายหรือเปล่า
ร้านริมลายไม่น่ามีนะ
เนาะเห็นวิหารโดมด้านหลังค่ะทุกคน
โกกิมัทฉามี
มหาวิหารโดม แห่งเมืองโคโลน